เป็นตัว S 4 ประตูนะครับ บอกได้เลยผ่อนหมื่นเดียว อนุมัตินะครับ เรียบร้อยนะครับ สายพ่อน้อง All New นะครับลำนี้ลำแรกนะครับ อนุมัติไปแล้วสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คันนี้ 4 ประตูนะครับ เป็นตัว S นะครับ แต่ง LDA ให้นะครับ ลูกค้าอยากได้สเต็ปประมาณนี้นะครับ เป็นตัว S 4 ประตูนะครับ บอกได้เลยผ่อนหมื่นเดียว
จริงหรือไม่
ไม่แม่มึงสิ
มาดูลูกค้าเลือกอะไร นี่นะครับ อันดับแรกในฝั่งนี้ดีกว่าลูกค้าเลือกล้อนะครับ เป็นลายนี้นะครับ เป็น RE 3 0 6รูนะครับ เป็น ชุดพิเศษนะครับ RE 3 0 6รูเพราะปกติ RE 3 0จะมีแต่ 5 รูนะครับ มาต่อด้วยชุดโหลดนะครับ อันนี้ชุดโหลดไอ้สีน้ำเงินก็คือเป็นสตาร์ทปรับเกลียวนะครับ ตามมาด้วยฝากระโปรงนะครับคาร์บอนนะครับ อันนี้ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ยางหน้าเป็น 245 นะครับ ยางหลังเป็น 275 นะครับ สวยๆ มาดูห้องเครื่อง มาดูห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับหม้อน้ำ BRD นะครับ พัดลมไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เซ็ตเทอร์โบแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นมีเทอร์โบ มีท่อ มี remap ระบบน้ำมันเต็มนะครับ มี regulator นะครับ เรียบร้อย ท่อแทนอินเตอร์เรียบร้อยดูดสด โอ้โห ต้องบอกได้เลยว่า สวยๆ สุดๆ ใครหาอยู่รีบเลยนะครับ พ่อแม่น้อง All New นะครับลำนี้ลำแรกเดี๋ยวแต่งเสร็จแล้ว จะลงคลิปให้ดูอีกทีครับว่ามันหล่อแค่ไหน สวยครบจบที่อยู่แล้วครับ Ae Autocar นะครับ รถ D-Max นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปคเดิมสเปคซิ่งนะครับ เรามีให้เลือกหมดและแถมเราจัดทรงให้แต่งให้นะครับ ชอบแบบไหนบอกคันนี้ภายในมีพวงมาลัย Nardi ด้วยมี Defi ด้วย แล้วก็ มีเบาะบายด้วย โอ้โห ต้องบอกเลยครบๆใครหาอยู่รีบเลยที่เอ๋อโต้คาร์เท่านั้นนะครับ Facebook นะครับเอ๋อโต้คาร์นะครับรถสวยฟรีดาวน์6บาทออกรถเลยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บอกเลย ชื่อนี้นะครับ มีแต่ให้นะครับ ใครอยากได้อะไรตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ในสาย isuzu นะครับ สายพ่อแม่น้อง All New ทั้งหลายนะครับ อยากได้แบบไหนบอกเฮียจัดให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจัดทรงลงล้อนะครับ ล้อลายนี้ไม่ชอบจะชอบลายไหนบอกมาจัดให้นะครับ วันนี้เฮียไปก่อนอย่าลืมกดติดตามไว้เพจนี้มีแต่ให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยว step ต่อไปนะครับเดี๋ยวเฮียจะมาสอนวิธีการดูรถมือสองครับ เลือกซื้อยังไงให้คุ้มนะครับ กับรถมือสองนะครับ เดี๋ยวเฮียจะมาบอกให้ฟังนะครับ ว่าเอ้ยต้องซื้อแบบไหนถึงจะคุ้มวันนี้เฮียไปก่อน สวัสดีครับ